ศาสนาที่ถ้ำเชียงดาว
ครับผม
ที่ต้นกำเนิดแห่งธรรมก่อน
ครับ
ถ้าเราไปสร้างที่อื่นถ้าศาสนามันจะไปลำบาก
ครับอ๋อก็คือมาพัฒนาที่ต้นรากต้นธรรมก็คือที่อำเภอเชียงดาวซึ่งถือว่าเป็นต้นรากต้นธรรม
แห่งครูบาอาจารย์
แห่งครูบาอาจารย์แห่งพระพุทธศาสนาในประเทศไทยของเรา
ใช่ ใช่
ต้องมาที่นี่ก่อน กราบนมัสการพระอาจารย์สุโขเจ้าวาดสำนักสงฆ์ดอยเชียงดาวนะครับวันนี้ผมอยู่กับพระอาจารย์สุโข ซึ่งวันนี้ทีม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับโดยหลักสูตรศิลปศึกษาท่านคณาจารย์บุคลากรและก็นักศึกษาได้มีโอกาสมา ร่วมทำบุญนะครับถวายภาพวาดภาพเขียนซึ่งเป็นฝีมือของเด็กๆนักศึกษานะครับ วันนี้อยู่กับพระอาจารย์แล้วก็จะขออนุญาตเรียนถามถึงที่มาที่ไป ที่พระอาจารย์ได้มา ก่อสร้างสำนักสงฆ์ดอยเชียงดาวแห่งนี้นะครับพระอาจารย์มีแรงบันดาลใจยังไงบ้างครับ
เริญพร พอดีอาตมา ได้ให้ครูบาอาจารย์ใช้ให้มาอยู่เชียงดาว
สาธุ
พอดีอาตมาชอบอยู่ป่าอยู่ถ้ำท่านบอกก็ถึงเวลาแล้วเชียงดาวให้มาถึงให้มา อยู่ที่ถ้ำเชียงดาว
ครับ
เพราะว่าถ้ำเชียงดาวเป็นแหล่ง พระผู้ปฏิบัติธรรมเยอะ
เป็นที่อยู่ของพระวิปัสสนาจารย์ทั้งหลายที่มาปฏิบัติที่นี่ใช่ไหมครับพระอาจารย์
ครูบาอาจารย์ต่างๆท่านก็เลยใช้ให้เข้ามา
สาธุ
เพราะว่าท่านบอกว่าตรงนี้เป็นแหล่งกำเนิดแห่งธรรมะ ที่ดีที่สุดของประเทศ
ครับผม ครับผมพระอาจารย์เดินธุดงค์มาใช่ไหมครับ
อยู่ตามป่าอยู่ถ้ำ
อ๋อสาธุครับครับมาอยู่ที่นี่ได้กี่ปีแล้วครับพระอาจารย์ครับ
อยู่บนนี้20 ปีแหละ
อ๋อสาธุครับ20 ปีแล้วแล้วก็พระอาจารย์มาก็มาพบ ที่เป็นสัปปายะที่นี่นะครับพระอาจารย์ ครับ
พอดีครูบาอาจารย์บอกว่า ศาสนาต่อไปเราต้องมาช่วยกันบำรุง ศาสนาที่ถ้ำเชียงดาว
ครับผม
ที่ต้นกำเนิดแห่งธรรมก่อน
ครับ
ถ้าเราไปสร้างที่อื่น ต้นตอกำเนิด มันยังไม่มันไม่ฟื้นขึ้นมามันประเทศไทยอะไรถ้าศาสนามันจะไปลำบาก
ครับอ๋อก็คือมาพัฒนาที่ต้นรากต้นธรรมก็คือที่อำเภอเชียงดาวซึ่งถือว่าเป็นต้นรากต้นธรรม
แห่งครูบาอาจารย์
แห่งครูบาอาจารย์แห่งพระพุทธศาสนาในประเทศไทยของเรา
ใช่ ใช่
ต้องมาที่นี่ก่อน
ใช่
พัฒนาที่นี่ก่อนครับ
ให้เจริญรุ่งเรืองก่อน
ครับผม
ให้ ดีฟื้นฟูขึ้นมาก่อน
ครับ วันนี้ได้กราบนมัสการพระอาจารย์แล้วก็ถือว่าเป็นบุญของพวกเราชาวคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับได้มากราบ พระอาจารย์สุโขนะครับแล้วก็ในโอกาสต่อไปก็จะได้มา พึ่งพาใบบุญนะครับมากราบ นมัสการพระอาจารย์นี้ไปตลอดนะครับ